นี่คือพระศรีมหาโพธิ์ นำหน่อมาจาก ประเทศอินเดียจากพุทธคยาโดยท่านเจ้าวาด ไปนำเอามาเมื่อหลายปีก่อน พอปลูกเสร็จนี่ก็แปลก กลายเป็นสิบสองหน่อ นับแล้วได้สิบสองหน่อ นะ เพราะปกตินั้นโพนี่จะ ต้นเดียวโผล่ขึ้นส่วนนี่ จากใต้ดินละสิบสองหน่อแปลกมาก นะพญานาคเขาอยู่ ก็เลยได้ ธงฉัพพรรณรังสีนำมาถวายผูกประดับผูกถวาย นะ คนไทยเรานั้นชอบเอาด้ายเจ็ดสีมาปลูก ด้ายเจ็ดสี ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าแต่อนาคตนะถ้าเป็นถ้าเราดูคลิปนี้แล้วนะ ให้นำเอาซื้อธงฉัพพรรณรังสีแบบเนี้ยสีเนี้ย เอาไปผูกที่ต้นโพ เพราะว่าเมื่อประมาณร้อยกว่าปีก่อนชาวพุทธทั่วโลก เขาตกลงกันว่า จะใช้ธงฉัพพรรณรังสีนี่แหละ เป็นตัวแทนของธงพุทธศาสนาเพราะว่า พุทธมีหลายประเทศเหลือเกินแต่ละธงแต่ละประเทศก็ใช้ธงสเปสสปะ <laughs> อะไรก็รู้แล้วแต่จะกำหนดขึ้นมาทีนี้มีชาวอังกฤษคนหนึ่ง เขากำหนดให้ใช้ธงเนี่ยเออทุกชาวพุทธพร้อมใจกันเรียกว่าธงฉัพพรรณรังสี เนี่ยเลยชาวพุทธทั่วโลกเลยใช้ธงนี้เป็นหลักแต่ประเทศไทยนั้น ใช้ธงธรรมจักรแต่โบราณธงสีเหลืองๆแล้วมีธรรมจักรตรงกลางนั่นแหละ ธงที่ประเทศไทยใช้แต่ต่อมา มีชาวพระภิกษุไทยหลายรูปไปอยู่อินเดีย กลับมาก็เริ่มที่จะนำเอาธงฉัพพรรณรังสีมาเผยแผ่ นะก็เลยมีหลายวัดเริ่มใช้ธงนี้กันหลายคนไม่รู้ว่านี่มันธงอะไรเนี่ยไม่รู้จักไม่รู้เรื่อง เรียกว่าธงฉัพพรรณรังสี คณะของเราก็ นำเอา ธงนี้มาจากกรุงเทพ <coughs> ครับมาบูชาพระศรีมหาโพธิ์ ฉัพพรรณรังสีธงนี้อยู่ที่ไหนแสดงว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่นั่น ธงนี้อยู่ที่ไหนแสดงว่าพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่นั่น สมัยก่อนนะถ้าพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ไหน แล้วเราไม่สามารถเห็นพระพุทธเจ้าได้ เพราะว่าโดนโดนวิหารบังโดนเสาบังโดนต้นไม้บัง แต่ฉัพพรรณรังสีนี่จะพุ่งออกไปเพราะฉะนั้นคนจะเห็นฉัพพรรณรังสีคนจะรู้ว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่นั่น ถึงไม่เห็นพระพุทธเจ้าแต่จะเห็น แสงแห่งฉัพพรรณรังสีจะรู้ว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่นั่นในเวลากลางคืนเนี่ยเวลาพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่วัดไหนกลางคืนเนี่ยมองมาจากตัวเมืองจะเห็นลำแสงเนี่ยพุ่งออกมาแล้วคนก็จะรู้ว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่นั่น มีองค์เดียวนะที่มีฉัพพรรณรังสีคนอื่นไม่มีนะสาวกไม่มีมีพระพุทธเจ้าองค์เดียว นะเพราะฉะนั้นในยุคสมัยต่อมา พระพุทธเจ้าไม่อยู่แล้ว ก็ ชาวพุทธรุ่นหลังก็เลยทำธงฉัพพรรณรังสีขึ้นมาเพื่อรู้ว่า มีพระพุทธเจ้าอยู่ที่นี่นะพระพุทธรูปอยู่ที่นี่นะและถ้าวัดไหนมีการเฉลิมฉลองมีงานประจำปีหรือมีอะไรเขาจะใช้ธงธงฉัพพรรณรังสีประดับเพื่อให้รู้ว่าวัดนี้มีงาน ประเทศไทยนั้นเวลามีงานจะใช้ธงธรรมจักรและธงชาติประดับ แต่ประเทศอื่นที่ไม่ใช่ประเทศไทยใช้ธงฉัพพรรณรังสีประดับ นี่ธงฉัพพรรณรังสีที่เห็นปลิวไสวนั่นแหละ นี่คือพระศรีมหาโพธิ์ วัดป่าสระแก้ว อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์